เศรษฐีตีนแมว สมัยหนึ่งชาวเมืองสาวัตถีพากันถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โดยเนื่องเป็นพวกเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่งพระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนาตรัสอย่างนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานด้วยตนแต่ไม่ชักชวนผู้อื่น เขาย่อมได้โภคสมบัติแต่ไม่ได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้ว บางคนไม่ให้ทานด้วยตนชักชวนแต่คนอื่น เขาย่อมได้บริวารสมบัติแต่ไม่ได้โภคสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้ว บางคนไม่ให้ทานด้วยตนด้วยไม่ชักชวนคนอื่นด้วย เขาย่อมไม่ได้โภคสมบัติไม่ได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเป็นคนเที่ยวกินเดน บางคนให้ทานด้วยตนด้วยชักชวนคนอื่นด้วย เขาย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้ว ครั้งนั้นบัณฑิตบุรุษผู้หนึ่งฟังธรรมเทศนานั้นแล้วคิดว่าโอเหตุนี้น่าอัศจรรย์ บัดนี้เราจะทำกรรมที่เป็นไปเพื่อสมบัติทั้งสอง จึงกราบทูลพระศาสดาในเวลาเสด็จลุกไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพรุ่งนี้ขอพระองค์จงรับภิกษาของพวกข้าพระองค์ พระศาสดาตรัสถามว่าก็ท่านมีความต้องการด้วยภิกษุสักเท่าไร บุรุษนั้นตอบว่าภิกษุทั้งหมดพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงรับแล้วแม้เขาก็เข้าไปยังบ้านเที่ยวเป่าร้องว่า ข้าแต่แม่และพ่อทั้งหลายข้าพเจ้านิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเพื่อฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ ผู้ใดอาจถวายแก่ภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่าใดผู้นั้นจงให้วัตถุต่างๆมีข้าวสารเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่อาหารมียาคูเป็นต้น เพื่อภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านั้นพวกเราจะให้หุงต้มในที่แห่งเดียวกันแล้วถวายทาน ที่นั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งเห็นบุรุษนั้นมาถึงประตูร้านตลาดของตนก็โกรธว่า เจ้าคนนี้ไม่นิมนต์ภิกษุแต่พอกำลังของตน ต้องมาเที่ยวชักชวนชาวบ้านทั้งหมดอีกจึงบอกว่า แกจงนำเอาภาชนะที่แกถือมาดังนี้แล้วเอานิ้วมือสามนิ้วหยิบได้ให้ข้าวสารหน่อยหนึ่ง ถั่วเขียวถั่วราชมาศก็เหมือนกันแล ตั้งแต่นั้นเศรษฐีนั้นจึงมีชื่อว่าพิลาปัตถกะเศรษฐี แม้เมื่อจะให้เภสัชมีเนยใสและก็น้ำอ้อยเป็นต้น ก็เอียงปากขวดเข้าที่หม้อ ทำให้ปากขวดนั้นติดเป็นอันเดียวกัน ให้มีเภสัชมีเนยใสและก็น้ำอ้อยเป็นต้นไหลลงทีละหยดทีละหยด ได้ให้หน่อยหนึ่งเท่านั้นอุบาสกทำวัตถุทานที่คนอื่นให้โดยรวมกัน แต่ได้ถือเอาสิ่งของที่เศรษฐีนี้ให้ไว้แผนกหนึ่งต่างหาก เศรษฐีนั้นเห็นกิริยาของอุบาสกนั้นแล้วคิดว่าทำไมหนอเจ้าคนนี้จึงรับสิ่งของที่เราให้ไว้แผนกหนึ่ง จึงส่งจุลอุปัฏฐากคนหนึ่งไปข้างหลังเขาด้วยสั่งว่า เจ้าจงไปจงรู้กรรมที่เจ้านั่นทำ อุบาสกนั้นไปแล้วกล่าวว่าขอผลใหญ่จงมีแก่เศรษฐีดังนี้แล้วใส่ข้าวสาร 1-2 เมล็ดเพื่อประโยชน์แก่ยาคูพัดและก็ขนม หยาดน้ำมันและก็หยาดน้ำอ้อยเป็นต้นบ้าง ลงในภาชนะทุกๆภาชนะ จุลปฐากไปบอกแก่เศรษฐีแล้วเศรษฐีฟังคำนั้นแล้วจึงคิดว่า หากเจ้าคนนั้นจะกล่าวโทษเราในท่ามกลางบริษัทไซ พอมันเอ่ยชื่อของเราขึ้นเท่านั้นเราจะประหารมันให้ตาย ในวันรุ่งขึ้นจึงเหน็บกริชไว้ในระหว่างผ้านุ่งแล้วได้ไปยืนอยู่ที่โรงครัว บุรุษนั้นเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ชักชวนมหาชนถวายทานนี้ พวกมนุษย์ข้าพระองค์ชักชวนแล้วในที่นั้น ได้ให้ข้าวสารเป็นต้นมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของตน ขอผลอันไพศาลจงมีแก่มหาชนเหล่านั้นทั้งหมด เศรษฐีได้ยินคำนั้นแล้วคิดว่าเรามาด้วยตั้งใจว่าพอมันเอ่ยชื่อของเราขึ้นว่าเศรษฐีชื่อนู้นเอาข้าวสารเป็นต้นด้วยหยิบมือให้เรา เราก็จะฆ่าบุรุษนี้ให้ตาย แต่บุรุษนี้ทำทานให้รวมกันทั้งหมดแล้วกล่าวว่า ทานที่ชนเหล่าใดตวงด้วยทนานเป็นต้นแล้วให้ก็ดี ทานที่ชนเหล่าใดถือเอาด้วยหยิบมือแล้วให้ก็ดี ขอผลอันไพศาลจงมีแก่ชนเหล่านั้นทั้งหมด ถ้าเราจักไม่ให้บุรุษเห็นปานนี้อดโทษไซ อาชญาของเทพเจ้าจักตกลงบนศีรษะของเรา เศรษฐีนั้นหมอบลงแทบเท้าของอุบาสกนั้นแล้วกล่าวว่า นายขอนายจงอดโทษให้ผมด้วย และถูกอุบาสกนั้นถามว่านี้อะไรกัน จึงบอกเรื่องนั้นทั้งหมด พระศาสดาทรงเห็นกิริยานั้นแล้วตรัสถามผู้ขวนขวายในทานว่านี่อะไรกัน เขากราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดตั้งแต่วันที่แล้วแล้วมา ที่นั้นพระศาสดาตรัสถามเศรษฐีนั้นว่าไหนว่าเป็นอย่างนั้นหรือเศรษฐี เมื่อเขากราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตรัสว่าอุบาสก ขึ้นชื่อว่าบุญอันใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่านิดหน่อย อันบุคคลถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเช่นเราเป็นประธานแล้ว ไม่ควรดูหมิ่นว่าเป็นของนิดหน่อย ด้วยว่าบุรุษผู้บัณฑิตทำบุญอยู่ย่อมเต็มไปด้วยบุญโดยลำดับแน่แท้ เปรียบเหมือนภาชนะที่เปิดปากย่อมเต็มไปด้วยน้ำฉะนั้น ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าบุญมีประมาณน้อยจักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยดได้ฉันใด ทีละชนชนผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉะนั้น ก็ขอให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคนเจริญธรรม